สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาทำการเช็ครั่วเครื่องปรับอากาศนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีช่างมาเติมน้ำยานะครับ อยู่ ห้า ช่างแล้วนะครับ และไม่สามารถหารอยรั่วเจอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้เจ้าเครื่องเช็ครั่วตัวนี้นะครับ รุ่น อ่าอะไรเนี่ยรุ่น ดี อาร์ ห้าแปด นะครับ เป็นตัวไดโอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารั่วบริเวณไหนที่ ช่างทั้ง ห้า ท่านเข้ามาก่อนหน้านี้หาไม่พบนี่ครับ พยายามร้องเตือนนะครับว่ามีสารทำความเย็นรั่วไหลอยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรังผึ้งกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ บอกเลยว่าไร้สี ไร้กลิ่น แล้วก็ไร้คราบน้ำมันนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับใกล้ละใกล้ละ อ่าแถวนี้ครับแถวนี้ครับแถวนี้ นี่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  นะครับชัดเจนนะครับรั่วบริเวณกลางฟินคอยนั่นเองนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ซันไล น้ำยาล้างจานไม่สามารถหาเจอนะครับเว้นแต่ว่าเราจะต้องตักแฟนคอยลงมาจุ่มน้ำอัดไฮโดรเจนซึ่งใช้เวลาไปครึ่งวันนะครับเสียเวลานะครับโอเคครับ